โอ้เนาะเผลอแป๊บเดียวอันนี้เป็นหมากแล้วนี่พี่น้องเอ้ย สิได้กินแล้วนี่เนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิจับหรือบ่นี่เนาะเป็นหมากม่วง อ่าสามฤดูหรือว่าเขียวเสเบยนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ากกน้อยๆหนึงนี่เนาะ อ่าจะว่างาสิหักบ่จักนี่พี่น้องเอ้ย พาเนาะเอ้าบรรยากาศก็อ่าแดดลมเนี่ยจักหน่อยเนาะกับเป็นเวลาเก้าโมงเช้าพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะอยู่หน้าบ้านเฮือนซานมื้อนี้พี่น้องเอ้ยห่างเฮือนกันนานเนาะทางบ่เสียงก็ อ่าถือว่าบ่ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนํกันเนาะสำหรับทางหน้า อ่าบ้านเฮือนซานพี่น้องเอ้ย นี่ก็ถือว่าเป็นมื้อที่จะ อ่ามีข่าวดีแน่จักหน่อยพี่น้องเนาะสำหรับทาง อ่าสองครอบครัวพี่น้องเนาะบ่เสียงจะมาพูดมาคุยให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าได้ฮู้ได้ทราบนํกันมื้อนี้พี่น้องเนาะ อืมเพิ่มเติมมากะ อ่าอยู่ข้างหลังของทางบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเนาะ บ้านเฮือนซานพี่น้องปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ กะบ่เสียงมานั่งพูดคุยมื้อนี้กะแน่นอนพี่น้องเอ้ย อ่าจะมาบอกพี่บอกน้อง เนาะ ว่ามื้อวันที่สิบห้า จะมาฮอดมาถึงนี่แหละพี่น้อง อ่าตรงกับวันจันทร์เนาะบ่เสียงจะเฮ็ดบุญบ้านพี่น้อง อ่าเฮ็ดบุญบ้านสร้าง อ่านิมนต์พระหรือว่านิมนต์ยาคูอ่าจำนวนอ่าเก้าองค์ เนาะมาฉันข้าวเพลอยู่บ้านของทางบ่เสียงนี่แหละพี่น้อง อ่าปีที่แล้วก็ อ่าเจ็ดเนาะปีนี้อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นได้บอกบ่เสียงว่าเอาเป็นเก้าซะว่าซั่นพี่น้องเนาะจากเจ็ดก็เพิ่มเป็นเก้า อ่าเก้ากับสิบสองพุ่นละบาทนี่พี่น้องเนาะ เอาก็เลยว่าจะมา บอกพี่บอกน้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้อยเอาบุญนำกันเนาะ อ่าเพราะว่าเป็นหยังพี่น้อยก็ตามความซื่อความถือเนาะ อ่าทุก ทุกที่ทุกสถานที่ที่เฮาอยู่พี่น้อยเพิ่นจะมี อ่าองค์เจ้าแม่ธรณีเนาะหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอ่าเจ้าทานนั่นแหละพี่น้อย เนาะเฮามีอ่าปีหนึงมีเทื่อหนึงก็ทำบุญให้เพิ่นพี่น้อยให้เพิ่นปกป้องรักษาในบ้านเฮือนซานเฮานี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นภูมิที่อยู่บ้านอ่าใกล้ๆก็แล้วแต่พี่น้อย เนาะถือว่าเฮาก็อาสิได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นพี่น้อยปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะตรวจน้ำอ่ายาน้ำนี่แหละพี่น้อยอุทิศอ่าแผ่ส่วนบุญกุศล เนาะให้เพิ่นผู้ที่เพิ่น อ่ายังตกทุกข์อยู่ เนาะเอาง่ายๆซะในบริเวณที่บ้านของทางบ่เสียงจะทำบุญให้นี่แหละพี่น้องเนาะแล้วก็จะเฮ็ด อ่าทำบุญนี่เพราะว่าอยากให้เป็นสิริมงคลและในครอบในครัวอ่าทางบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เอาพี่น้องเนาะ แล้วก็มาอีก ครอบครัวเนาะมีสองครอบครัวที่ครอบครัวที่หนึ่งก็ อ่าพี่น้องอาจจะคุ้นเคยกันดีพี่น้องเป็นเป็นครอบครัวอยู่ทางเหนือพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นครอบครัวของทางแม่น้องสมใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าบ่เสียงก็ถือโอกาสจะแจ้งให้พี่น้องเฮาได้รู้ได้ทราบนำกันเลยเนาะ พอดี อ่าที่ผ่านมาก็ได้พาทั้งแม่น้องสมใจไป ตรวจสุขภาพหรือว่าไปเบิ่งแข้งเราหั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็คือเก่าเนาะผลตอบรับมาก็ยังบ่ดีบ่เซา เนาะเพราะฉะนั้นก็บ่เชียงกลับมาบ้านบัดนี้พอดีมีทางแม่อยู่ทาง อ่าแคนาดาพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ได้โทรถามบ่เชียงปรึกษาเบิ่งอ่าพูดคุยเนาะว่าอยากให้เราเซาหั่นแหละให้ดีให้เซา ก็มีทางเดียวเนาะพี่น้องบ่เชียงก็ได้แนะนำว่า ข้ามไปมุกดาหาร ข้ามไปมุกดาหารไปห้องหมอ อ่ารัฐพุ่นแหละพี่น้องว่า คือเอาง่ายๆซะเฮาไปสุดแล้วนะพี่น้องพาเราไปพุ่นแล้วก็ขึ้นอยู่กับทางแพทย์ทางหมอเพิ่นว่าเพิ่นสิ อ่าดำเนินการจังใดเนาะ อืม เกี่ยวกับแข้งกับขาเราหั่นแหละพี่น้องเนาะเราก็เป็นผู้ อ่าดูแลในครอบในครัวแล้วมา มาเป็นเสาหลักอีกแน่บัดนี้พี่น้องก็มีเป็นแข้งบาดแผลมันก็ได้บ่เซาอ่าตามมากระดูกเต้าเราอีกบัดนี้มันยัง อ่าบ่เซาทางน้องบิ๊กก็จักเป็นจังใดเนาะเอาง่ายซะทั้งแม่ทั้งลูกในตอนนี้เนาะแต่ว่าในตอนนี้บ่เชียงจะเอาแม่เรา เนาะข้ามไป อ่ารักษาอยู่ทางมุกดาหารพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าต้องไปพูดคุยกับทางครอบครัวเพิ่นอีกรอบนึงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นจะ อ่าเห็นดียอมนำหรือบ่เนาะแต่ว่าพูดคร่าวๆตอนตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นเฮายังบ่มีอ่าธนปัจจัยเนาะ คือว่าเพิ่นก็ว่าอยากไปอยากให้ดีให้เซาอ่าตัดแข้งก็ตัด อ่ายอมนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยลูก อ้าวลูกสาวก็เอิ้นกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแล้วก็ จะไปพูดคุยกับครอบครัวเพิ่นแบบแท้จริงบัดนี้พี่น้องถ้าเพิ่นยินยอมว่าจะ ให้ทางบ่เสียงเนาะแล้วก็จะปรึกษาทางทีมงานอีกนะบ่เสียงกับพี่น้องแล้วก็จะเป็นทางบ่เตียงเฮาเนาะทีมงานนำกันเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละพี่น้อง อ่าปรึกษาพูดคุยนำกันว่าสิเฮ็ดจังใดนะพี่น้องแต่บ่เสียงนี่ก็จะแน่นอนเนาะจะขึ้นไปก่อน จะไปพูดไปคุยทางครอบครัวเราก่อนว่าจะตกลงปลงใจจังใดญาติพี่พี่น้องนะพี่น้องเพราะว่าเฮาถ้าเฮาข้ามไปแล้วนี่มันสิใช้เวลานานนะพี่น้องเนาะอย่างต่ำๆหนูต่ำก็ได้ สาม สี่ ห้ามื้อ เนาะ ตรวจแล้วก็ต้องรอ รอแล้วก็ต้องอันน่ะเบิ่งอีกนะพี่น้องเอ้ย อาจจะใช้เวลาอยู่เนาะ โดยอ่ะก็ รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเอ้ยสำหรับทางครอบครัวของทางแม่น้องสมใจพี่น้องเนาะน่าจะเป็นหลังวันที่ อ่ายี่สิบหรือว่าวันที่ยี่สิบไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เชียงสิดำเนินการให้เพราะว่า เอา เอาง่ายๆซะมันมันมีแต่งานพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบ สิบสองและสิบสี่นี่ก็จะมีงาน อ่าผูกคอต่อแขนเนาะเพิ่นก็ได้เอาบัตรเชิญมาให้แล้วพี่น้องอยู่บ้านหลงมอนผู้พี่น้องเนาะขึ้นกับเมืองจำพร อ่านั่นก็สิไปร่วมงานกับเพิ่นบัดนี้แล้วก็วันที่ อ่าสิบแปด สิบเก้านี่บัด ยังนักบัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นงาน อ่าผูกคอต่อแขนทั้งเฮือนพ่อตาเนาะทั้งลูกสาวหรือว่าทั้งน้องสาวของทั้งแม่น้องเปียว อ่าเป็นอันน่ะ อ่า ลูกสาวแบบว่าทั้งเมียใหม่เรานะพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นบ่เชียงก็เป็น อ่าลูกเขยเพราะฉะนั้นก็โอ้พี่น้องเอ้ยถ้าบ่จับบ่บายก็บ่คืออีกแล้วบัดนี้เนาะเอาง่ายๆสารังวันที่ยี่สิบเนาะจะจังว่ากันอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เชียงก็จะพูดคุยกับทางทีมงาน เนาะ อันนี้สำหรับทางเคสของทาง แม่น้องสมใจพี่น้องเอ้ย อ่าและก็ตามมาบัดนี้พี่น้องเนาะเคสที่สองก็ อ่าเป็นของทางแม่ อ่าบ่แม่นแม่พี่น้องเป็นเคสของทางน้องพาพี่น้องเอ้ย อ่าน้องพาเฮาสำหรับที่บ่เชียงได้ไปแจ้งเอาว่าจะเฮ็ดห้องน้ำให้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะงบห้องน้ำ อืมเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง อ่า สิให้ทางพ่อน้องพาเราเคลียร์มันทางเข้าก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเราน่ะมันขุดออกไปแบบแบบว่าทาง มันย่านรถใหญ่เข้าบ่ได้นะพี่น้องให้เราถมก่อนให้มันแน่นมันหนาก่อนเนาะเดี๋ยวบ่เชียงก็สิขึ้นไปพูดไปคุยกับช่างเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาราคาเท่าใดสร้างเนาะห้องน้ำก็ความกว้างความยาว อ่ายาวเมตรสองเมตรห้าสิบกว้างเมตรห้าสิบพี่น้องเนาะ เอาตามงบตามประมาณเอาผู้ดีพองามนะพี่น้องเอ้ยอ่าซ้ำกับห้องน้ำอ่าทางน้องตองเนาะอยู่บ้านเราดวงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อืมอ่ะเดี๋ยวพูดคุยน้ำกันอีกทีนึงพี่น้องเนาะสำหรับทางเคส อ่าของทางน้องพาเนาะอันนี้ก็ทางแม่ใจดีอยู่อ่าทาง ต่างประเทศพี่น้องอยู่ทางอเมริกาเนาะอ่าทางแม่เพิ่นก็เป็นคน อ่าประเทศไทยเฮานี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นได้รับได้ชมเพิ่นอยากซอยทางห้องน้ำอ่าเกี่ยวกับหน้าห้องน้ำห้องในเพื่อความสะดวกสบายพี่น้องเนาะ โดยเอาแล้วก็ทางแม่ ที่จะซอยทางแม่น้องสมใจนี่ที่จะให้ทางหมู่เสียงดำเนินการพาเราไป อ่ามุกดาหารนี่ก็เป็นแม่เจดีเนาะอยู่ทางแคนาดาพี่น้องเนาะ โดยเอาจังไดก็สาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อเนาะจังไดก็สำหรับทางหมู่เสียงในนามสะพานบุญก็จะ ทำงาน อยู่ในช่วงระยะนี้ อ่ารับผิดชอบ ให้เต็มที่เด้อเนาะจังไดก็สาธุอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะขอบมกขอบใจทั้งอ่าแม่หลายและไปในครอบครัวเนาะที่ยังอ่ามองเห็นและก็ทั้งไว้วางใจทั้งหมู่ทางหมู่เสียงและก็ทางทีมงานเฮาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย เนาะเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยทั้งลูกสาวก็เอิ้นกินข้าวเลยเอาประมาณซ้ำนี้ก่อนบัดนี้เนาะไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็ พูดคุยเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิ อ่ามีหยังแหน่สำหรับเครื่องทำบุญ อ่าในครั้งนี้เนาะวันที่สิบห้านี่แหละพี่น้องปีนี้เนาะปีหนึ่งมีเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย เอาบาดนี้เนาะ
โอ้ยยุงยุงกัดแน่เลย
อ้าใช้มีหยังเด้กินนี่
อ้าว <laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้
สบายดีป้าลุงก็ดู หืม
หนางอได้มื้อนี้นะ
เป็นอย่างเด็กบ้าน
นาบิดหนางอเลย
โมเมนต์เขาว่าเสียงเพลงมันเปิดมาแต่ใช้นี่
อยู่ดีบ่
<laughs> มีงานบ่
เพื่อเปิดเพลงหน่อย
บ่โอ
อืม้ เอามาดูมา
มามากินข้าวมาไม่ป้อนมา
มากินข้าวก่อนมายังกินหัวนะ หลอกยังนะฮะ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อป่านนี้พี่น้องนานๆที บ่ได้นั่งแบบนี้ได้พี่น้องถึงได้ไม่แต่ตื่นมาก็กินข้าวแล้วก็ไป
นานๆที
กินข้าวก็แบบว่ากินแบบรีบๆบ่ได้นั่งเป็นครอบเป็นครัวนะพี่น้องนานๆที
กินข้าวมานั่งอยู่ตักแม่บัดเนี่ย
ใช่นี่ ข่อยคือนั่งเอียงแท้เบิก
จักเนาะจะมาจะมานั่งที่ว่า
คือบ่คักแท้นี่ เออ ข่อยสิเป็นประธาน
ประธานเสร็จประธาน
ประธานในในบ้านเด้อนี่อยู่บ้านนี่เพิ่นเลือกตั้งนะ
เพิ่นเลือกตั้งวะ
อืม
เพิ่นเลือกได้แล้ววะ
เนาะ อ่าเพิ่นสิเลือกตั้งนายบ้านพี่น้องปีนี้ก็ทั้งบ้านบ่เชียง บ่ฮู้ว่าจักสิ ไผได้สิได้เป็นจักเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้ว ก็มันคือแขนมัน
ห้ามบ่กินบ่ดุ บ่อยากวะ
มาลูกมา
ไปเสียแปะ
เออเขาเปิดนะ
อืม
กินข้าวไม่เกลือ ห้ามบ่กินบ่ข้าวต้ม ต้มหยังก่อนต้มหยังเนาะกระโดดนี่บ่
ต้มมักกะโรนี
เอาบ่เอาบ่สิ อันนั้นนั่งไม่ป้อน อาจจะไปใบเกลือให้ก่อนนะนั่งเด้อ
ของกินง่ายๆพี่น้องเด้อไข่ต้ม
จะไปใบเกลือให้ก่อนนะ
อ่ากับต้ม
เออเดี๋ยวเอาให้อ่ะ
อ่าหน่อคม
นั่งหา
เนาะ อ่ะ มั่ม ใช่ว่าดีไปรุ่งหันมาพี่รุ่ง เออใช่เปลวเลยให้เปลวไปช่างใด
ไปไปเรียน
ฮะเจ้าคือว่าไปโรงเรียนจ้ะ
ยังมือให้
นั่นหมูให้ หมูเคยให้เจ้าบ่ เป็นได้หมูให้เจ้า บ่ อ่านั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆหมูให้นี่เป็นอะไรเพิ่นตีเจ้าบ่ เอ้ยเนาะ
ก่อนนั้นมันไปโรงเรียนเบี้ยเดียว
บ่คือบ่ต้องไปซะเด้อ อืมง่ายกว่านี้ก็จังไปเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาได้ชะเนาะไผบ่กินข่อยกินนะมันช่วยได้ อืม อืม แจ่มพริกพี่น้อง
อืม ออกไป
ฮะ
อะ อะ
โดย อืมขึ้นขึ้น
เออ
ช่วยลูก จะนั่งอยู่เจเนาะยำมานั่งพี่ ยำมาพี่ อืมแล้วเบิ่งพอตีไข่นี่เอาบ่ไข่นี่ อืม อืมไข่ต้องตีแบบนี้
ไม่
กินข้าวกับต้มไข่แล้วก็ต้มหน่อไม้เนี่ยพี่น้องเด้อ
ลุงหนึ่งหนึ่งบะ เนี่ย เนี่ย
ไข่เนาะ เอากินนะ
ลุงหนึ่งมันหนึ่งบะลุงหนึ่งตัวเออ
อืม เอานี่เอาพอเนี่ย กิน ใช่บ่
ไปเอาหน่อย
อ่ากินไข่ลูกเดียวแค่น้ำแล้ว อืม นะพี่น้องเอ๋ยเนาะ เป็นลมๆหนาวๆพี่น้องเอ๋ยสองมือมาเนี่ย อืม จะว่าสีลมใช่กับอันบุญที่เช้านี่เจ้าร้องเนาะ งานเริ่มฉลองเกี่ยวกับ อ่าทหารพี่น้อง อยู่เซนูนะ โอ้ยคือเค็มแท้เนี่ย ว่า แกมันพริกยังใส่นั่นให้เค็มแท้เนี่ย
จับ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 
ฮะ เราบ่กินข้าวบ่คือกินนมกันนะ
เป็น เป็นคน
อ้าว ใส่น้ำปลาลายบ่เค็มแท้
เอ้าไม่ใช่น้ำปลาล่ะ เขาเห็นอยู่ที่นี่
อืม ฮะ
เขายังไปของครัวเขาเห็นแม่ใช้น้ำปลาลายลาย มันไปขึ้น
เค็มบ่
อ้าวย่องกันดีกว่าเค็มก็ได้
มันเค็มเห็นเลยเหรอเนาะ
นี่ได้ใช้น้ำหอยเพลน้ำปลาเนาะเค็มตัวเนาะ
อืม
แม่เดือมักเป่ายังบนเข้า
ยาไปเนาะกินละ
อันนี้เอาเด้อเข่าเด้อ
เนาะบิว
เรื่องมาครั้งนี้ก็ได้
น้ำปลาก็เค็มแล้ว
บ่ได้กินเค็ม บ่ได้
เจ้าบ่มักบ่
อืมบ่
จักเขาว่าแล้วสักเขาบ่มักก็ได้
มันเค็มคือแบบ
คือสิบ่เบิดเอาน้ำปลาน้ำ
แม่
อยากอืดคอแน่
เฮือนเนาะ
แม่ขนาดโจร
ว่าแล้ว
เบาลามแบบ นะไปเปิดเห็นเบาขับก่อน
อืม
เราก็ใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำปลาแล้วเค็ม
อืมอ่ามาแล้วบ่อยู่ นะยับเข้ามาอีกนะพี่มัดเจ้าก็มานั่งพี่
ว่าใจแล้ว ตอนแรกไปใช่ไหม อืม ห่างกันเลยกว่า
อยากห่างบ่
ข่าวก็อยากให้ใกล้แหละ
เอาว่าคนดังก็มาใกล้เขาแน่ มันว่ากัน
ห่างกันสักพักก็ได้เหรอ
อืม ว่าคนดังก็มาใกล้แน่บ้านห่างเหินแท้
ห่างเหินได้ช่วยแล้วให้ไปลอง
อืมว่ากัน มีที่เข่าขวางกั้นอยู่ แม่นเถอะนี่
มาหยะ
โอ้ขี้หนู <laughs> ขี้หนูเสียชีวิตเข่าอ่ะป้าตัว ยอมแล้ว
ต้มไข่ กับข้าว ขมปะ
บ่ธรรมดา
เราต้มอีกอะ
มันขมมันขมแต่ว่ามันขมมันหวาน
มาแล้ว
อืมผมว่า
ซื้อมัน
เพราะสียาจะไม่ของ แต่ก็เก่า
เอาตัวที่ย่างได้ได้ดุ
อืม
เข้าไว้นี่มันกลัว
อืม จะนั่งยังไง
เอามายับเข้ามาใช่
อืม อืมไปกินอ่ะ อ่ะ
กินข้าวกับกล้วยนี่แหละใครกว่านะ
ไข่ก็แซ่บอยู่มีประโยชน์ได้เลย
มันเค็มครับอืม
เต็มพอ
อืม เฮ้ย ใช่มา
จ้ะจะลูกสาวคืออะไร
อืม เต็ม
อืมลูกสาวไป
ไผอีกมาบัดนี้
เกิดนิ้ว
หน้าตา เหรอ
บุกถึงบ้านเลยบ้านไม้ทั้งไปอีกนี่
เดี๋ยวนี้ก็ปิดแล้ว
อืม หน้าตาคือไผ
อ่า
เงา เงาพอ
อืมเอ้า
เงาเจ้าเลย
โรงเรียนบ่ใช่นี่นึกว่าไผนะบุกถึงบ้าน
ไปล้างมือไว้ลูก
<laughs>
ล้างมือกินข้าวไป
ดีเขาบอกว่า
ไปล้างมือกินข้าว
กินข้าวนะกินข้าวแล้ว
เชิญแช่
เชิญแซ่บอ่ะ บ่แซ่บปานใดนะกับข้าวอ่ะ
เข้มนางเลย
หน่อไม้
อืม
ไข่ต้มก็เลยบ่แซ่บปานใดไหม
แม่
บ่ใครนี่แซ่บอยู่ ไม่แซ่บอยู่แต่ว่าแจ่วมันเค็มนะ
เจ้ากับบ่จ้ำแจ่วล่ะกินแต่ไข่หั่นแหละ
อีอีพ่อกับอี
อืม
อีกิน
<laughs> เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณซำนี้กินข้าวกินน้ำแท้มื้อกะ มันบ่ล่อมต้อมเต็มมานะพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่เป็นไตมีแฮงครับกินข้าวก็คือลมมานี่คันว่าไปกินข้าวอ่ากินน้ำในงานใน อ่าหมู่หลายๆคนนี่นี่สิกินหลายแน่จักหน่อยได้
แม่จะบ่
กินหลายอยู่เด้มากินชินี่กินก็คือเห็นนั่นแหละ กินบ่ค่อยหลาย
กินกับลูกกับเมียกินบ่หลายพ่อพี่น้องเอ้
กินกับลูกกับเมียนี่กินบ่หลายกินล่อมต้อมแป้มได้
ย ได้ไหนเนาะเห็นหน้าเมียกินข้าวบ่แซ่บบ่เนาะ
อืม บ่มันเค็มเกลือเจ้าเฮ็ดนี่นะ
เนาะ อ่ะเอาไข่เนี่ย
อืม บ่บ่นี่เว้าเรื่องกินข้าวกินน้ำหมายว่าถ้าเราอยู่นำกันหลายคนมันหลายคนมันแซ่บ กินบ่ซี่บ่ปานใด อืม
เร็ว
มาลูกมานะเอา เอาบ่วงเอาซะ
นี่อันนี้ต้มกระโดดเลย
เดี๋ยวแกอีปิว่าคนเดียว
อืม เอาขึ้นเนี่ยผมมาทุกงาน
โดย ไปสอบได้บ่ คือว่าใกล้สิสอบได้เนี่ย
เออค่ะเมื่อวันจันทร์วันอังคาร
คือว่าอีกสองอีกอีกอาทิตย์หนึ่งบ่แม่นบ่
สอบบ่ มันจันทร์พุ่นน่ะว่า
วันจันทร์
อืม
กับวันอังคารวันพุธ
ว่ายินทางน้องมวยเพิ่นบอกเมื่อวานนี้เพิ่นว่าอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิสอบ
อื
สอบแล้วก็พัก
ม
ประมาณสองอาทิตย์บัดนี้
พักพักอีก
อืมพักสอบแล้วแล้วก็พัก
บ้านเฮาก็พักกันบ่
คือกัน
ขึ้นห้องปสามแล้วปีหน้า
อืมกินเถอะ
แบบ แบบต้องห้องจักติ
อืม
อ่านบ่ออกครับ
เรียนบ่เก่งก็ตกห้อง
อ่านออกเลย
อ๋อ
ออกอยู่
ได้นะ
หน่อยหนึ่ง <laughs> หน่อยหนึ่งไปพี่น้องยังบ่ได้ พากันเลิกเรียนเลิกดิ้นกับพากันเปิดปึ้มอ่านเดี๋ยวในห้องเรียนค่ะ
อ่า
อืมเนาะ หากินกินเนาะ
แม่แม่ ตอนนั้นอยู่โรงเรียนที่อยากดีห้องได้
อืม
กับ เขาเลยไม่ไหนมาบอกไม่อยากดีห้องอ่ะ
อืมเจ้าแบบโดดเรียนจ้ะนะ อยู่ห้องปหนึ่งเก่าจ้ะนะ
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนเอาประมาณส่ำนี้ก่อนเนาะ
อยากตัง
มื้อนี้ก็ถือว่าเพิ่มเติมมาแจ้งพี่แจ้งน้องเนาะสำหรับทางอ่าบ่เชียงสิอ่าทำบุญบ้าน
อยาก ตรงนั้น
วันที่สิบห้า วันที่สิบห้ากันบอกภายในทั้ง ญาติพี่พี่น้องให้เพิ่นมาจับมาบายซอย
ห้ามไม่บอกใคร
แต่ว่าบ่ได้เอาบ่ได้แบบว่าอันนี้ได้เอาแบบเรียบง่ายนะแค่ว่าเพิ่นมาเบิ่ง อ่ามาตุ้มมาโฮมกันซื่อๆนะพี่น้องเอ้ยอยากเห็น
ยังไม่ได้บอกใครดอกพี่น้องมันยังพันฮอด
อ่ามักหน้าหลายตานะ
ใช่ก่อน
เพราะว่าถ้าฮอดมือเด้อบัดฮอดมือฮอดยามบัด
เพราะว่าทางประตูนี่ก็สิยากนิดนึง เพราะว่าดองเฮ็ดบุญเด้ ดองแล้วเฮ็ดบุญ
บ่เป็นหยังคันว่าไผบ้างก็ก็มาร่วมก็ได้พี่น้องเนาะไผบ้างก็มาร่วมก็บ่ได้ว่านั่นดอกมามาเอาบุญนำกันนั่นแหละ อ่ามาบุญนำกันมารับศีลห้าศีลหยังนำกันมื้อวันที่สิบห้า อ่าประมาณช่วงสิบเอ็ดโมง ฉันข้าวเพล อ่าไผว่างก็มา อืมทางบ่เชียงก็สิบอกทางผู้ใดทางเขาเฒ่าแม่ อ่าเบิ่งว่าสิมีไผมาแน่มาจับมาบายนำกันนั่นแหละมาเบิ่งนำกันก็ แต่ว่าเอาเอาบุญนำกันปีหนึ่งมื้อถึงอ่ามีเทื่อหนึ่ง
แม่
แม่น
เนาะ
แม่
แม่น
แม่ตีแม่กัน
โดย
อืม ก็สำหรับทาง อ่าเครื่องนำถวายให้ทางวัดนี่ก็ จะเป็นชุดสังฆทานนั่นแหละพี่น้องเนาะชุดสังฆทานคือเก่า
มาสบายพระใช่เหรอ ทางวัดบ่ใช่
เอาทางวัดก็ถวายพระก็คือเก่าก็เข้าวัดคือเก่าเด้บ่แม่นไปอีกห้าร้อยได้
นั่นแหละ
อืม
อยากแวงถึง
บ่แบ่งครึ่งได้พี่น้องเอ้ยเข้าวัดก็คือเข้าวัดได้บ่ให้แบ่งครึ่งเด้ ถ้าชุดสังฆทานนั่นแหละเนาะเฮ็ดเฮาเฮ็ดแบบเรียบง่ายเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบว่าแบบ อ่า ใหญ่หรูหั้นนะ
ทางยายดูมันต้องเป็นกองบุญนั่น
ถ้าใหญ่หรูแบบซี้อะมันต้องหนึ่งมามันต้องการใช้จ่ายมันต้องหลายแต่บ่เชิงจะเน้นแบบเพื่อความสะดวกสบายแต่ว่า
หืม
อ่าแบบเพิ่นฮ้องว่า บ่ยิ่งใหญ่แต่ว่าได้บุญหลายนะพี่น้องเอาแบบเรียบง่ายเนาะอันนี้คือสงบแล้วแบบว่าคือคือเฮาฮู้กันนะพี่น้องเอ้ยการทำบุญ
อยากไปโรงเรียนกับพี่ปิว
อืมเจ้ายังบ่ทันแต่งตัวเลย
อืมเอาเนาะมีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เชียงกับทางแม่น้องเปียวทางไอ้เบลเนาะ
มามาละ นะสบายดีป้าลุงก่อน
อ่างี่เง่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ค่อยสบายโตปานใดเนาะอ่าเป็นงอดแงะเด็กน้อยก็ช่วงนี้ก็อ่าเจ็บไข้ไข้ป่วย
นะเบิ่งแน่ไม่ได้เหยียบไพ่นะลูก
อ่าไข้หวัดใหญ่เนาะทางน้องยูดิก็หรือว่าหลานยูดิก็หาก็ เซาแล้วบ่
เช้าแล้วฮะหมักแรงออก
อืมหันมักแรงเต็มโตเนาะ
นี่เบิ่ง
อืมอ่ะก็เนาะ อยู่ในช่วงอากาศมันปรับที่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเนาะอยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาหับมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะร่ำรวยกัน
โอ้ยสบายดีเด้อ
ตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะสุขกาย สบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนาะบ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าใหม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดี
อืม